โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวละครของโกฮังนะครับที่เป็น LR ใหม่ของ Server GB เลยนะครับก็คือ LR โกฮัง Prime Battle ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็นโกฮังที่มาจากภาคต้นภาค Z ช่วงต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งก็ art สวยนะครับผมขอชมเลยว่า art มันสวยจริงๆ art ตั้งแต่ร่างแรกยันร่าง LR เนี่ยผมชอบทุก art เลยนะเพราะว่ามันสวยดีอ่ะ นะครับผม นั่นก็คือเป็นโกฮังตอนช่วงต้นของภาค Z ตอนที่โดนลาดิสนะครับจับตัวไปนั่นเองนะครับผม เผื่อใครไม่รู้นะครับว่า LR Prime Battle เนี่ยมันเป็น LR ยังไงอะไรยังไงนะครับ LR Prime Battle ก็คือ LR สายฟรีอีกหนึ่ง LR นะครับที่มันจะขึ้นชื่อเรื่องการฟาร์มยากนะครับมันใช้ระยะเวลาในการฟาร์มนานแล้วก็ คุณน่ะไม่สามารถใช้ทีมแบบทีมกาชาไปเล่นผ่านด่านมันได้นะต้องใช้ทีมฟรีล้วนเท่านั้นด้วยนะครับก็คือเป็น LR แห่งสุดยอดสายฟรีเป็นเจ้าสายฟรีอ่ะเจ้า LR สายฟรีอ่ะแต่ว่าความเก่งอ่ะมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นต้องรอ EZA ก่อนนะครับก็เหมือนพวก LR Prime Battle ตัวอื่นที่ว่า ตอนปกติไม่ได้เก่งนะแต่ว่าตอน EZA ปุ๊บแม่งเก่งชิบหายเลยก็ว่าได้ ซึ่งผมก็ได้ทำการฟาร์มเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับขอเวลาอัพขั้นเป็นขั้น TUR แบบนี้ แล้วก็ไป LR นะครับผมนะซึ่งอันเนี้ย ผมจะยัดปู่นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจฟาร์มต่อแล้ว จริงๆไม่ใช่อะไรคือผมอยากทำคลิปไงรีบทำคลิปก่อนที่เวอร์ชัน C จะมานะครับถ้าใครไม่รีบมากก็ไม่ต้องมารีบฟาร์มเหมือนผมก็ได้แนะนำเลยอย่างยิ่งว่าไม่ต้องรีบฟาร์มก็ได้ เพราะว่าคิดว่าโตมันเองทำมาก็ไม่น่าได้ใช้งานหนักๆเท่าไหร่ด้วยนะครับนะ ถึงแม้เป็นคนเล่นใหม่ก็แล้วแต่คือเดี๋ยวค่อยกลับมาฟาร์มก็ได้ตอนมีโบนัสหรือว่าตอนมีเวอร์ชัน C เข้ามานะเพราะว่าเวอร์ชัน C เข้ามาเนี่ยมันจะมีระบบ auto เข้ามาด้วยนะครับซึ่งการที่เรามีระบบ auto เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถฟาร์มได้แบบสะดวกสบายมากขึ้นนะครับกดจอน้อยลง มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะครับผมอันนี้ผมแค่แบบอยากจะฟาร์ม LR Prime Battle ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่ระบบ auto จะเข้ามาในเกมแค่นี้เองเพราะว่าเราจะได้จำไงว่าการฟาร์ม Prime Battle เนี่ยมันเหนื่อยยากลำบากขนาดไหนเห็นไหมครับเนี่ยครับการฟาร์ม LR Prime Battle แม่งใช้เหรียญเยอะมากนะ777เหรียญ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่แบบกว่าจะฟาร์มได้แต่ละด่านบางทีเล่นก็แพ้บ้างเหมือนกันนะ นานมากนะครับผมซึ่งมาแล้วเรียบร้อย LR Prime Battle โกฮัง ขอเวลาอัพเวลอัพ SA สักครู่นะครับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ LR Prime Battle โกฮังซูเปอร์แมน ซึ่งนะครับเดี๋ยวเรามา <coughs> ลองดูความสามารถดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้อันนี้อัพดาวลุงเรียบร้อยนะดาวลุง SA 20 เลยนะครับผมยัดปู่เอาครับขี้เกียจนะครับอย่าว่ากันนะฮะผมรีบ LR Prime Battle โกฮังนะครับ นี่คือหน้าตาของเขานะครับผมนะ เริ่มจาก status ตั้งต้นดีกว่า วันนี้ต้องแบบเจาะไปที่ HP HP แม่งเยอะมาก เป็น LR Prime Battle ที่ HP แม่งแบบเกือบหลัก 30,000น่ะ คือถ้าคุณไปใส่ skill off บวก HP หน่อยๆนะ น่าจะขึ้นหลัก 30,000 HP ได้เลยก็ว่าได้ HP โคตรเยอะ เป็น LR ที่ HP เยอะชิบหายครับผม ขออภัยจริงๆ แต่เยอะมาก K 17,000 นะครับผม แล้วก็ Defense อยู่ที่ 11,000 นะฮะ จะไม่หนักทาง HP ส่วนใหญ่อย่างที่เห็นเลยจริงๆ HP เยอะจริงๆนะ เกินหน้าเกินตาชาวบ้านเยอะนะครับ skill ผู้นำเนี่ยนำให้กับแคทของ Exploding Rate นะครับคีบวก 4 ทุกอย่างบวก 130%ผู้นำของบิวเหลืองตรงนี้ แต่ว่าที่ดีคือมันนำคีบวก 4 เลยนะฮะนำคี4ถือว่าน่าสนใจ และเป็น LR Prime Battle ด้วยนะฮะ อันนี้ผู้นำเหมือน LR พวก LR ตู้เหรียญเหลืองเลยอะแต่ว่าเป็นตัวละครตัวฟรีนะครับผม ก็ถือว่าเจ๋งดีเหมือนกันนะ ส่วนท่าไม้ตายนะครับ ไม้ตายเล็ก 12 คีเนี่ยนะครับผมเป็นการตีแบบ colossal damage นะครับ แล้วก็ lower ATK ได้นะครับผมตัด ATK ฝ่ายตรงข้ามได้ ส่วน 18 คีนะครับ ไม้ตายใหญ่ตีแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ สามารถลด defense ศัตรูแบบ massively lower defense ได้แหละ ถ้าไม้ตายแบบไม่ได้มีเรื่องการ buff อะไรนะ มีแค่การ debuff เฉยๆนะครับผมนะ ต่อมาตรง passive skill ของโกฮังนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่ายาวใช้ได้นะ passive นะครับจะมีคีบวก2นะครับ แล้วก็บวก ATK Defense มาให้อีก 59,000 นะครับผม เมื่อมีตัวละครที่ชื่อว่าโกคูเนี่ย อยู่ในทีมเดียวกันนะครับ มีโกคูในทีม ATK Defense มาให้ 59,000 ตั้งต้น แล้วก็คีบวก2นะครับ แล้วก็เมื่อมีโกคูนะครับผมใน turn เดียวกัน อันนี้ไม่ใช่ในทีมนะ นับใน turn นะครับ เมื่อมีโกคูใน turn เดียวกันจะได้คีบวก3เพิ่มไปอีกนะ ได้คีบวก3แล้วก็บวก ATK Defense เพิ่มไปอีก 59,000 เหมือนเดิม แล้วก็จะทำการบวก ATK Defense ไปอีก 58,000 นะครับผมเมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น passive ที่เกี่ยวกับเลือดต่ำนะครับ เมื่อเลือดโกฮังต่ำกว่า 58%เนี่ย ตรงนี้จะสำคัญมากนะ เมื่อเลือดโกฮังมันต่ำกว่า 58%เนี่ย โกฮังนะครับจะได้รับ buff คีมาให้เลย 12 คีคือแบบการันตีว่าตายใหญ่เลยก็ว่าได้ คีบวก 12 คีนะครับ Reduce Damage 58%สามารถแทงได้นะครับผมนะเราก็จะทำการโจมตี Critical Hit ชัวร์ๆนะครับ เมื่อมันทำการโจมตีท่าไม้ตายใหญ่นะ คือถ้าตีไม้ตายใหญ่ได้ Critical Hit ชัวร์ๆแน่นอน ก็คือจะไป combo กับ passive ตอนเลือดต่ำที่ว่าเลือดต่ำกว่า 58%ปุ๊บ ได้คีให้เลย 12 คีก็คือแบบเป็นการแบบลิงก์ด้วยกันกับ passive ตรงนี้นะครับ ก็คือมันทำงานร่วมกันนั่นแหละนะ เอาง่ายๆคือเวลาโกฮังมันเลือดต่ำกว่า 58%เนี่ย มันจะตี critical ได้นะครับ นะตี critical ได้ กัน damage ได้ แล้วก็ไม้ตายใหญ่ง่ายมากๆนะครับ สรุปสั้นๆง่ายๆเลยก็คือตัวนี้อยู่กับพ่อมันนะครับ อยู่กับพ่อมันเก่งนะครับ แล้วก็ทีมก็น้อยด้วยนะครับ คือทีมมันให้อยู่กับพ่อมันจริงๆไง <laughs> นะก็มีแบบพวกแบบโกคูแฟมน่าจะเหมาะสุดแล้วนะครับโกแฟม ส่วนพวกไฮบริดไซย่ากับทีมเด็กหรือว่าทีม Exploding Rate เนี่ย มันหาโกคูได้แบบไม่ได้บ่อยเท่าทีมโกแฟมแล้วไงผมว่าทีมโกแฟมเหมาะสุดแล้วจริงๆนะครับนะเห็นได้ชัดว่าทีมมันน้อยแสดงว่าแบบ การใช้งานไม่น่าได้ใช้งานบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเห็นไหมทีมมันน้อยนะครับแต่ว่า ก็ต้องมาลองดูกันว่าเล่นจริงในทีมโกแฟมเนี่ยมันจะเจ๋งระดับไหนส่วนเรื่องของการบิวในการอัพเส้นทางอัพกระดานเนี่ยผมก็แนะนำให้ ผมแนะนำนะให้คุณอัพนั่นดีกว่าอัพ critical น่าจะดีอ่ะผมไม่รู้ว่า passive หลัง EC เป็นยังไงแต่ว่ามันคงอีกนานไงกว่าจะได้ ECA ผมว่าอัพ critical ไปดีกว่าเพราะว่าการ critical จาก passive แบบมีให้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับมี critical แค่ครั้งเดียวเท่านั้นไง คือผมไม่รู้ว่าโกฮังเนี่ยมันตีแรงหรือเปล่าถ้าตีแรงการอัพ critical จะถือว่าเป็นการอัพที่ถูกนะ ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูแต่คิดว่าน่าจะอัพ critical นั้นน่าจะถูกแล้วแหละแล้วก็อัพเบิลตามสักเล็กน้อยนะเบิล9คี17อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมอัพไปนะครับนะก็เดี๋ยวนั่นแหละมาเราดูกันนะครับเป็นยังไงสำหรับโกฮังตัวละครตัวนี้นะครับโกฮัง LR Prime Battle นะครับผม ไปลุย ซึ่งเราก็จะมา test ในด่านล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์ GB นะครับผมนั่นก็คือด่านของ Fighting Legend Beta นั่นเองนะฮะ นะเป็นด่านเกมยาวที่ยากแหละมาลองดูซิว่าโกฮังของเราเนี่ย Prime Battle ซูเปอร์แมนโกฮังจะไหวหรือเปล่า นะ ทำไมถึงเรียกเป็นโกฮังซูเปอร์แมนเพราะว่ามันท่า pose มันท่า pose บินอย่างเงี้ยเหมือนซูเปอร์แมนไง เอาเลยครับผมมาโกฮังของเราโผล่มาแล้วนะฮะ ซึ่งภายใน turn นี้เราก็จะมีโกคูที่เป็นพ่อมันด้วยนะครับทำให้โกฮังเนี่ยใน turn เนี่ยจะได้ ATK Defense เพิ่มไปอีก 59,000 นะครับจาก passive ของเขาเองนะ นะครับผมจะทำการให้โกคูโจมตีแม่ตาใหญ่ไปก่อนนะเพื่อเป็นการเพิ่ม ATK ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับโกฮัง defense เท่าไหร่ เฮ้ยเชี่ย defense 190,000เลยเหรอ <laughs> ผมลืมไปการบวกแบบเป็นหลักหน่วยเป็นหมื่นเป็นหมื่นเนี่ยมันเยอะไง แล้วคือแบบมันบวกมาแบบ 59,000 สองรอบมันก็ไม่แปลกที่ defense ขึ้นหลักแสนได้สบายใช่ไหมล่ะ defense เกือบ 200,000 นะผมท่านผู้ชม ว้าวเฮ้ย ไม่แน่นะนี่คือ LR Prime Battle ที่สามารถใช้งานจริงได้แบบไม่ต้อง EC ก็ว่าได้เนี่ย แต่ติดอย่างเดียวที่ว่า cat มันน้อยแค่นั้นเองเว้ยแต่ดูจากทรงเนี่ยน่าจะ defense เยอะมันน่าจะเก่งแล้วแหละ damage ไม่รู้จะแรงขนาดไหน damage แต่น่าจะแรงใช้ได้เหมือนกัน defense 190,000อย่าลืมนะครับว่ามันทำการโจมตีไม้ตายอ่ะมันถึกกว่านี้ไปอีก 50,000 กว่าอย่างงั้นอ่ะ defense หลังยิงไม้ตายอ่ะ 200,000 แน่ๆว่ะเฮ้ยทำเป็นเล่นไปฮะ เฮ้ยดีกว่าที่คิดว่ะ <laughs> ดีกว่าที่คิดนะเนี่ยเฮ้ย น่าสนใจมาก น่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้ผมแบบ น่าสนใจจริงๆฮะ damage เท่าไหร่ลองดูกันนะครับผม เปิดมาที่3.8 ล้านนะครับผมนี่ยังไงถ้าแม้ตายตอนที่โกฮังเบ่งพลัง พลังที่ถูกซ่อนเอาไว้ครับผม3.8 ล้านถือว่าเป็น damage ที่ไม่เลวเหมือนกันนะ และแบบผมไม่ได้อัพ link skill อะไรเลย link เวล1เท่านั้นนะครับผม นะ support 1ตัวยืนคู่คือโกคูของเรานั่นแหละโกคู SBR นะครับ ใช้ได้นะ3.8 ล้านอ่ะ ตีเสร็จ massively lower defense ศัตรูได้ด้วยนะครับ นะ ทำให้ศัตรูในที่แบบในด่านที่ว่าไม่กันสถานะนี่คือเกาะลดไปหวบหนึ่งเลยนะครับผม น่าสนใจมากตรงนี้นะครับ damage ถือว่าใช้ได้แหละ แต่ที่ผมว้าวมากกว่า damage คือ defense มันน่ะนะจริงๆ ผมว้าว defense มากกว่าเว้ย เพราะว่าสมัยนี้ตัวละคร damage มันมีเยอะอยู่แล้วไง ยิ่งทีมโกแซมตัว damage มีเยอะจะตายนะครับผมไม่ต้องมี damage มาเพิ่มก็ได้นะครับ นะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มี damage เลยมันจะดีนะมันก็ไม่ดีแหละนะของโกฮังเนี่ยมี damage พอใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าที่มันหนักคือ defense นะซึ่งถือว่าดีมากนะมีทั้งแง่ของ damage และ defense ในเวลาเดียวกันเนี่ยถือว่าแบบใช้ได้เลยนะครับผมมาครับรอบนี้ยังไงฮะรอบนี้เหมือนจะมี link skill ที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับผมรอบนี้ เฮ้ยผมว่ามันต้องอย่างนี้ว่ะ ผมว่ามันต้อง Active Skill หน่อยว่ะตรงเนี้ยจริงๆนะจริงๆ ต้อง Active Skill หน่อยแล้วล่ะจริงๆอย่างเงี้ยมันต้องใส่ Active Skill แล้วว่ะ ตอนเนี้ยเรามี link skill อยู่หลายลิงก์แน่นอนนะครับ เกือบเต็มนะครับผม โกฮังไม้ตายใหญ่ไม่ได้นิดเดียวเองขาดแค่2คีเสียดายมากนะครับ เก็บไปก่อน นะครับ เราจะทำการใช้ skill active ของปังเพื่อเป็นการ buff ATK เพิ่มไปอีกนะครับผม damage น่าจะขึ้นหลัก ผมว่าถึง 5 ล้านเปล่าวะ อาจจะถึง 5 ล้านแล้วเนี่ย ไม่ 5 ล้านก็ 4 ล้านกว่าป่ะผมว่า defense 190,000เหมือนเดิมนะครับ เวลาที่คู่กับโกคู SBR นะครับ ลิงก์1นะ ย้ำอีกครั้งนะ link 1 defense 190,000ตั้งต้นนะครับผม นะ ตีเสร็จ 200,000 กว่าแน่นอนนะครับ การันตีเลย ดีนะครับ ดีดีดี นะ แต่ก็ให้จำไว้ว่ามันดีในขอบเขตของทีมเฉพาะของมันเองเวลาอยู่กับพ่อนะครับ อยู่กับคนอื่นไม่เก่งหรอก นะ คือมันเก่งแค่ในทีมโกแฟมอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับผม ถ้าไปทีมอื่นก็แนะนำว่าให้หาโกคูมากินคู่ด้วยกันน่ะจะ work มากๆเลยนะครับผม นะ damage เท่าไหร่ครับ 5 ล้านครับผม ว้าว 5 ล้าน damage link เวล1ครับผมเป็น LR Prime Battle ที่ผมว้าวที่สุดในบรรดาที่ผมเคยมีมาเนี่ยจริงๆนะ damage แรงครับผม ติดเบิ้ล เบิ้ลเป็น 3 ล้านด้วย เบิ้ลไม้ตายเล็กถือว่า damage ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่นี้ผมใช้ skill active ไงถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็น่าจะ damage ตกมาประมาณที่หลัก ประมาณ2ล้านมั้ง2ล้านเป๊ะๆไม่ก็2ล้านกว่า damage ของไม้ตายเล็กตอนที่ยังไม่ได้มี active skill มาช่วยนะครับผม ใช้ได้เลยฮะ turn นี้นะครับผมเราทำงานนั่นนะเราทำงาน passive เลือดต่ำแล้วนะครับพอเวลามันเลือดต่ำกว่า 58% ที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปที่ทำการแปล skill นะครับที่ว่าเลือดต่ำปุ๊บการันตี critical แน่นอนนะครับผม ทีนี้แหละมึง defense เปิดมา 200,000 defense นะ น่าจะมีลิงก์ของนั่นน่ะลิงก์อินไฟเตอร์ครับที่ทำงานกับโกคูตัวนี้8บิต 200,000 defense ตีเสร็จ 200,000 กว่า 250,000 60,000 ได้เลยก็ว่าได้เนี่ย นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะลองแบบนี้ไปครับให้โกฮังช่องกลางไปครับเพื่อลิงก์ทำงานได้แบบเต็มที่นะครับผม โอเคมา ขออย่างเดียวคือขออย่าให้โกคู SBR เราโดนเตะตายก่อนแล้วกันไม่อยากตายตอนนี้อย่าเพิ่งหลบหนึ่งทีเจ๋งฮะ นะครับรอบนี้นะครับโกฮังของเราทำการโจมตีแบบ critical การันตีเลยนะครับผม ซึ่ง damage อยู่ที่4 ล้าน 1 4 ล้าน 1 critical นี่แรงเลยนะ เฮ้ยมันดีเนี่ยมันดีเนี่ย บอกเลยว่ามันดีกว่าเอามา Prime Battle รุ่นเก่าๆอีกอะจริงๆแล้วติดเบิ้ลด้วยนะฮะทำให้รอบเนี้ยความสามารถในการการันตี critical ยังอยู่ด้วยเห็นไหมโอ้โหเยี่ยมว่ะ เจ๋งอะ เจ๋งเลยฮะ ดีอะดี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  ยิ่งเล่นยิ่งชอบอ่ะ ผมก็จะขอสรุปเลยนะครับสำหรับเจ้า LR โกฮังตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ลอง test มาแล้วระดับหนึ่งอาจจะ test ไม่ได้บ่อยหรอกอย่างที่เห็นไปผม test นิดเดียวนะแต่ก็ได้เห็นว่า damage ของมัน defense ของมันเนี่ยการเล่นจริงๆของมันเนี่ยมันได้ยังไงบ้างนะครับผมนะก็จะไม่ขอลงลึกกว่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากลองเองก็น่าจะต้องไปฟาร์มเองแล้วกันนะครับผม นะซึ่งที่ลอง test มาเนี่ย นะครับลิงก์เวล1เท่านั้นนะลิงก์เวล1แต่ว่าปลดดาวลุงนะครับผม damage เนี่ยทำหลัก3ล้านบวกได้เลยสบายๆถ้าคุณได้เก็บไม้ตายใหญ่นะครับผมนะ defense ตรงนี้ผมว้าวมาก defense ขึ้นหลักแสนบวกได้ นะครับตั้งต้น190,000อ่ะคิดดูแล้วกัน แต่ว่านี้คือยืนคู่กับ support นะครับผม ตั้งต้นมาหลักแสนกว่าตีเสร็จอะยังไงก็ถึง200,000แน่ๆนะอย่างนี้ผมเลยว้าวมากตรงนี้ผมว้าวกับ defense ของมันมากๆจริงๆไม่อยากคิดสภาพตอนมันได้ EZA นะ EZA นี่คือน่าจะเก่งขนาดไหนวะเนี่ยน่าจะเก่งมากๆเลยอะ <laughs> จริงๆนะครับ EZA ทีนี่แบบ โคตรเก่งอะแต่ว่าคงอีกนานนะครับผมเพราะว่า LR Prime Battle มัน คิวลำดับ EZA มันใช้เวลาในการ EZA นานอยู่แล้วด้วยอะพวกตัว LR Prime Battle นะ นะครับแต่ว่าเก่ง ถึงไม่ EZA ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าข้อเสียจำกัดของมันจริงๆเลยก็คือ ทีมมันน้อยมาก มันต้องมีพ่อให้อยู่ด้วยอ่ะต้องมีทีมโกแฟมให้มันอยู่อ่ะไม่งั้นทีมอื่นไม่ไหวนะครับผม มันเก่งมากๆก็จริงนะฮะแต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนที่ว่า มันมีขอบเขตในการเล่นน้อยเอางี้ดีกว่านะครับมันมีขอบเขตในการลงเล่นทีมอื่นน้อย เล่นกับตัวอื่นได้น้อยนะครับต้องยืนคู่กับพ่อเอาอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบ จะไม่อิสระเท่าไหร่แต่พอเล่นจริงๆแล้วในทีมมันเองแบบเข้าทาง passive ทุกอย่างแบบเข้าทางเฉพาะทางของ passive ของมันเนี่ยมันก็เก่งมากนะ เนี่ย damage หลัก3ล้านได้เลยก็ว่าได้นะครับผม ทำหลัก3ล้านนะครับ defense 200,000 ใช้ได้เหมือน LR กาชาเลยนะ เหมือน LR กาชาตัวเก่าๆเลยก็ว่าได้นะแต่คุณหาฟรีได้อะไรเงี้ย แต่ถามว่าได้ใช้งานไหมก็คงไม่ได้ใช้งานบ่อยเท่าไหร่นะครับผม นะเพราะว่าผมคิดว่าจุดประสงค์หลักของการฟาร์ม LR Prime Battle เนี่ยมันฟาร์มมารอไว้เพื่อแบบ เอาไว้ช่วยในการเล่นด่านอื่นๆไว้แบบมีประดับ ID ด้วยส่วนหนึ่งนะคือหนึ่งอ่ะพวก LR Prime Battle เนี่ยพอเรามีติด ID อ่ะมันสวยงามเว้ยมันดูว่าแบบ ID เราแม่งขลังอะไรเงี้ยนะครับยิ่งถ้าใครมี LR Prime Battle ครบทั้งหมดทุกตัวเนี่ยมันดูขลังนะมันดูแบบ มันดูภาคภูมิใจอ่ะกูมี LR Prime Battle แบบครบทุกตัวแล้วอะไรเงี้ยฟาร์มแบบฟาร์มอย่างนานอะไรเงี้ยนะครับผมมันดูแบบ มันดู cool นะครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างคือน่าจะได้ใช้งานแบบเกี่ยวกับพวกด่านตัวฟรีที่มันเกี่ยวข้องกับพวกตัวละครตัวฟรีเป็นส่วนใหญ่เลยพวก LR Prime Battle เนี่ยนะครับมันจะใช้ในพวกงานของตัวละครตัวฟรีเยอะซะมากกว่านะครับผม นะ เสียดายจริงๆที่ว่าทีมมันน้อยนะมันไม่ใช่พวกโกฮังแบบในร่างซูเปอร์ไซย่าไงเป็นแค่ร่างเด็กเฉยๆอ่ะ นะไม่ได้เหมือนพวกเอามา Prime Battle ของพวกตัวอื่นๆเช่นทั้งฟ้า Prime Battle อะไรเงี้ยฟรีเซอร์แดงนั่งยานอะไรเงี้ยมันมี cat ให้อยู่เยอะด้วยแล้วก็เก่งด้วยแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเก่งแต่ว่า cat น้อยนะครับแลกเปลี่ยนกันไปนะ ซึ่งถ้าให้เลือกผมขอเลือก cat เยอะแล้วเก่งดีกว่า นะอันนี้มันเก่งมากก็จริงแต่มัน cat น้อยไงมันแบบ มันไปไม่ได้มากอยู่แล้วแหละจริงๆซึ่งก็นั่นแหละนะถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครของโกฮัง Prime Battle ตัวละครตัวนี้ ก็มาลองคอมเมนต์แชร์กันได้ว่าเป็นยังไงนะครับผมนะเผื่อเป็นคลิปแบบเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการฟาร์มจะฟาร์มดีไหมหรือไม่ฟาร์มดีนะครับแต่ก็แนะนำว่า ถ้าใครอยากจะฟาร์มมีเวลาฟาร์มก็ฟาร์มเถอะครับผมนะ มันไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะคือถ้าคุณแบบมีเวลาว่างพอก็ฟาร์มได้นะครับแต่ถ้าใครมีเวลาไม่เยอะก็ไม่ว่ากันอันนี้ผมเข้าใจดีนะครับผมเพราะว่าเวลาคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตัวนี้แม่งแบบใช้เวลาในการฟาร์มนานผมฟาร์มประมาณ 2-3 วันน่ะ นะแต่ไม่ได้ฟาร์มต่อเนื่องมากก็หาอะไรดูไปแล้วก็ฟาร์มไปแค่นั้นเองนะครับผมนะก็ถือว่า หลังจากได้ลอง test มาได้ลองเล่นมาก็ถือว่า ไม่ผิดหวังนะก็ถือว่าภูมิใจเหมือนกันนะก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ถึงขั้นแบบผิดหวัง นะ นั่นแหละนะงั้นก็โอเคแล้วกันคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับบาย ติดเบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลบ่อยจังวะ ไปเลยหัวเมง ไม่ตายด้วยฮะ